สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี ก็ วันนี้มา รับน้องนะ มารับน้องที่ เอ่อ อยู่ที่ โพนทองร้อยเอ็ดก็ เลยพามาเที่ยว อยู่ ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์กาฬสินธุ์นะครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี เจอกันอีกคลิปนะ
หนึ่งสองสาม
นี่ก็อาคารพิพิธภัณฑ์น่าจะเป็นหลังนู้น นี่พาเดินขึ้นมา ดู ด้านบน ไม่รู้ถนนเส้นนี้ไปถึงไหนนะ น่าจะเป็นเส้นขึ้นเขาหรือเปล่าขึ้น เจดีย์ด้านบนหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ อ๋อมันจะขึ้นไปวัดนะอยู่ด้านบนนะครับ แต่ถ้าพิพิธภัณฑ์มันอยู่ด้านล่างนะ ตึกนู้นเลย โอ้ต้นไผ่สวยนะ บรรยากาศร่มรื่นเย็นดีครับ นี่นะครับ ศูนย์วิจัยไดโนเสาร์ น่าจะเป็นอาคารเจ้าหน้าที่ บ้านพักหรือเปล่า พาเด็กๆมานะ นี่น่าจะขึ้นไป ยอดเจดีย์ยอดวัดฝั่งโน้นหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจ เหนื่อย ขึ้นมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ร่มรื่นนะบรรยากาศดีมากเลย เยือนถิ่นไดโนเสาร์ ไม่รู้ว่าลมอะไรพัดมานะ หอบมาถึงนี่เลย หลายๆคนก็มานะ ทางไป หลุมขุดพบไดโนเสาร์นะ
นี่ไงแม่ มีตัววิ่งเร็วด้วย
พิพิธภัณฑ์น่าจะอยู่ในนี้
มันจะไปฆ่ากูตัว
แบตก็จะหมดนะ ไม่ได้ชาร์จมา
ทางชันตัน
ถ้าเอารถขึ้นนี่ขาขึ้นไม่กลัวหรอกกลัวอย่างเดียวขาลง
มึงขึ้นได้อยู่บ่มา ไม่ใช่ว่าขาขึ้นไม่กลัวนั่น
ขาลงยังลงได้เว้ย
มา
อ่ะโอเค แบต หมดแล้วก็ให้ชมบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอ สวัสดีสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับขอสวัสดีครับ